คุณลองจินตนาการดูนะครับ ท้องฟ้าเหนือประเทศไทยเคยเงียบสงบ กลับถูกแผดเผาด้วยเสียงเครื่องยนต์เจ็ตของ F สามสิบห้า ที่เรดาร์มองไม่เห็น ทะเลอ่าวไทยกลายเป็นรันเวย์ลอยน้ำของเรือบรรทุกเครื่องบิน เรือขนส่งขนาดมหึมา และชายหาดที่เคยเป็นแหล่งท่องเที่ยว กลับกลายเป็นสมรภูมิจำลอง ที่มีรถหุ้มเกราะขนาดใหญ่พุ่งขึ้นมานับร้อยคัน มันไม่ใช่ฉากในหนังสงครามครับ แต่นี่คือคอบร้าโกลด์ การฝึกทางทหารที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และทุกครั้งพี่ใหญ่สหรัฐไม่เคยมาเล่นๆ แต่ขนเอาอาวุธ และเทคโนโลยีที่ล้ำที่สุดในโลกมาลงที่บ้านเรา จนเพื่อนบ้านยังมีเหลียวมอง วันนี้เราจะไปเจาะลึกกันว่าสหรัฐขนอะไรมาบ้าง และทำไมต้องเอาน้ำมันมาเองแม้กระทั่งหยดเดียวไปเจาะลึกพร้อมกันครับ ก่อนจะไปชมคลิปนี้ฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย การฝึกคอบร้าโกลด์เริ่มต้นเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง มันถือเป็นความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐเพื่อทดสอบการทำงานร่วมกัน ปัจจุบันมีประเทศเข้าร่วมหลักๆทั้งญี่ปุ่น เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย มาเลเซีย และสิงคโปร์ ถามว่าฝึกพวกนี้ไปเพื่ออะไร หลักๆเลยคือ หนึ่ง การเตรียมการพร้อมรบ สอง การบรรเทาสาธารณภัย และ สาม การอพยพพลเรือน และที่หลายคนสงสัย ใช้กระสุนจริงไหม การใช้กระสุนจริงมีแน่นอนครับ เสียงระเบิดตุ้มตามที่เราได้ยินนั่นของจริงล้วนๆ เพื่อความสมจริงใช้งานได้จริง เอามาดูเทคโนโลยีที่สหรัฐขนมากันดีกว่า พลาดไม่ได้เลยคือ F สามสิบห้า Lightning ทู เครื่องบินรบยุคที่ห้าล่องหนได้ อาวุธที่เทพที่สุดในตอนนี้ มี วี ยี่สิบสอง Osprey เครื่องบินลูกผสม เฮลิคอปเตอร์ผสมเครื่องบิน ใบพัดหมุนปรับทิศทางได้ มีระบบไฮมาร์ส ระบบจรวดหลายลำกล้องที่โด่งดังในสงครามยูเครน ยิงแม่นเหมือนจับวาง ระยะยิงไกลหลายร้อยกิโลเมตร อสูรกายใบพัดบนท้องฟ้าจะมี เอ เอช หกสิบสี่ Apache นี่คือรถถังบินได้ ที่ติดตั้งปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร และจรวด Hellfire จรวด Hellfire สามารถยิงรถถังพังได้ในนัดเดียว มีระบบเรดาร์เหนือใบพัด ที่ช่วยให้มันแอบหลังพุ่มไม้แล้วโผล่ขึ้นมายิงโดยที่ศัตรูไม่รู้ตัว เอ เอช วัน ซี Viper ตัวนี้เป็นของนาวิกโยธินสหรัฐ ออกแบบมาเพื่อใช้งานบนเรือโดยเฉพาะ มีศักยภาพทนทานต่อน้ำเค็ม มีความคล่องตัวสูงมากในการสนับสนุนทหารราบ ที่ยกพลขึ้นบก มีเฮลิคอปเตอร์ยักษ์ใหญ่ตัวจี๊ด เอ เอช ห้าสิบสาม อี มันคือพี่ใหญ่ของจริง เฮลิคอปเตอร์สามเครื่องยนต์ มีพละกำลังมหาศาล ขนาดใหญ่พอที่จะยกปืนใหญ่ หรือรถบรรทุกน้ำมัน บินข้ามป่าข้ามเขาได้สบายๆ นอกจากนี้ยังมี ยู เอช วัน วาย Venom เฮลิคอปเตอร์ขนาดกลางตระกูลฮิวอี้ที่เราคุ้นเคย แต่เป็นเวอร์ชั่นอัปเกรด สี่ ใบพัด ถึกทน ใช้ส่งหน่วยรบพิเศษกลางสมรภูมิ และยังมี เอ็ม เอช หกสิบ เอส Seahawk เฮลิคอปเตอร์หน่วยกู้ภัยและล่าเรือดำน้ำจากกองทัพเรือ มีระบบโซน่าขั้นสูง และตอร์ปิโดไว้ซัดเรือข้าศึก และจะพลาดไม่ได้กับ F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรบยอดนิยมตลอดกาล ถึงจะเก่า แต่เก่าเพราะอเมริกาเอาตัวล่าสุดมาฝึก ระบบเรดาร์และอาวุธข้างในคือคนละชั้นกับรุ่นเก่าเลย และยังมีกองทัพรถรบและยานเกราะ มี เอ เอ วี รถสะเทินน้ำสะเทินบกที่วิ่งในน้ำเหมือนเรือ พุ่งขึ้นบกเหมือนรถถัง บรรทุกทหารได้ทีละ ยี่สิบ กว่าคน เป็นหัวหอกในการบุกยึดหาด และจะพลาดไม่ได้กับ เอช เอส หกสิบ เอ็ม Black Hawk มันคือรุ่นอัปเกรดล่าสุดของตระกูล Black Hawk มันถูกออกแบบมาเพื่อการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยในสนามรบ มีระบบพยุงชีพชั้นสูง บินกลางคืนได้นิ่งสนิท และทนทานต่อการถูกยิงสูงมาก สังเกตได้จากถังน้ำมันสำรองข้างเครื่อง มันคือรุ่นอัปเกรดที่ถูกปรับปรุงมาเรียบร้อยแล้ว สรุปทั้งหมดมันจะมีเฮลิคอปเตอร์ทุกรุ่น สามสิบถึงห้าสิบ ลำโดยประมาณ เอามาไว้ใช้สำหรับฝึกโจมตี ลำเลียงทหาร และส่งกำลังบำรุง เครื่องบินขับไล่ สิบสองถึงยี่สิบสี่ ลำ เอาไว้ใช้ครองอากาศและโจมตีในทางลึก ยานพาหนะทางบก รถสะเทินน้ำสะเทินบก หนึ่งร้อยถึงสองร้อย คัน ไว้ใช้ลำเลียงกำลังพล ยึดพื้นที่ชายหาด เรือรบขนาดใหญ่ สองถึงสี่ ลำ เอาไว้เป็นฐานทัพลอยน้ำและฐานยิงจรวด และทำไมสหรัฐชอบเอาน้ำมันมาเอง ทำไมไม่ซื้อน้ำมันที่บ้านเรา มันเป็นเพราะเรื่องโลจิสติก หรือระบบส่งกำลังบำรุง เครื่องบินรบและรถถังของสหรัฐใช้น้ำมันเกรดพิเศษที่เรียกว่า เจ พี แปด ซึ่งเป็นน้ำมันอากาศยานที่ผสมสารเติมแต่งพิเศษ ให้ใช้ได้ทั้งเครื่องบินและเครื่องยนต์ดีเซลบนบก เพื่อความสะดวกในการบริหารจัดการ และสหรัฐต้องมั่นใจว่าน้ำมันสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสิ่งเจือปน ทำให้เครื่องยนต์ราคาหลายพันล้านพัง และในเรื่องการฝึก เขาฝึกให้เหมือนจริง รบจริง ในสมรภูมิจริง คุณจะไปหาปั๊มน้ำมันที่ไหน เขาจึงต้องฝึกการลำเลียงน้ำมันจากเรือขึ้นสู่ฝั่งด้วยระบบท่อหรือรถบรรทุกของเขาเอง จะใช้เป็นรถบรรทุก เอ็ม เก้าแปดเจ็ด เป็นรถบรรทุกทางยุทธวิธีสมรรถนะสูง ขับเคลื่อนแบบ แปดคูณแปด หรือ แปด ล้อ มันไม่ได้วิ่งได้แค่บนถนนลาดยาง แต่มันถูกออกแบบมาให้ลุยโคลน ลุยทราย ลุยน้ำลึกได้ เพื่อขับไปเติมน้ำมันให้รถถังหรือเฮลิคอปเตอร์ถึงขอบสนามรบ ความจุเบิ่มเบิ่ม ถังน้ำมันของมันสามารถบรรจุได้ประมาณ สองพันห้าร้อย แกลลอน หรือประมาณ เก้าพันห้าร้อย ลิตร เติมได้ทุกอย่างในการฝึกคอบร้าโกลด์ รถคันนี้จะบรรทุกน้ำมัน เจ พี แปด ซึ่งเป็นน้ำมันสารพัดประโยชน์ของกองทัพสหรัฐ เติมได้ตั้งแต่รถฮัมวี่ รถถัง ไปจนถึงเฮลิคอปเตอร์แบล็คฮอคที่คุณเห็น มันมีระบบกรองขั้นสูง สิ่งที่ทำให้มันต้องขนมาจากอเมริกาคือ ระบบกรองและระบบจ่ายน้ำมันที่สะอาดมาก เพื่อป้องกันไม่ให้เศษฝุ่นจิ๋วหลุดเข้าไปในเครื่องยนต์ราคาพันล้าน และแน่นอนว่ารถพวกนี้บรรจุน้ำมัน เจ พี แปด มันเป็นน้ำมันที่ใช้ได้ทั้งเครื่องบินเจ็ตเครื่องยนต์ดีเซลของรถอเมริกา เป็นมาตรฐานเดียวกัน เขาไม่ได้แค่เอาน้ำมันมาใช้ แต่เขาฝึกการลำเลียงครับ จากเรือใหญ่ลงสู่ท่าเรือแล้วขับเข้าป่าไปเติมหน้าหน่วย มันคือระบบโลจิสติกที่อเมริกาฝึกมา อาวุธเหล่านี้คือเทคโนโลยีชั้นสูง ที่มนุษย์จะสร้างได้ตอนนี้ และการที่ขนมาให้เราดูถึงที่ มันคือการส่งสัญญาณว่า ความร่วมมือระหว่างไทยกับสหรัฐยังคงมั่นคงเสมอ ยุทโธปกรณ์และกำลังพลที่นำมาร่วม สามพัน ถึง สี่พัน นาย ไม่ว่าจะเป็นกองทัพบก นาวิกโยธิน กองทัพเรือ และกองทัพอากาศ อากาศยานเครื่องบินล้ำสมัยอย่างเช่น F สามสิบห้า บี Lightning ทู เครื่องบินโจมตี เครื่องบินตรวจการ และเฮลิคอปเตอร์แบบต่างๆ อาวุธภาคพื้นก็จะมีครบ ระบบจรวดปืนใหญ่เคลื่อนที่ รถหุ้มเกราะ และปืนใหญ่ยิงสนับสนุน เรือรบ เรือยกพลขึ้นบกสำหรับปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบกบริเวณชายหาด ทั้งหมดนี้เพื่อการฝึกภารกิจด้านมนุษยธรรม การฝึกซ้อมรบ และการจำลองสถานการณ์ด้านความมั่นคงรูปแบบใหม่ การฝึกคอบร้าโกลด์จึงไม่ใช่แค่เรื่องของการมายิงปืนโชว์ แต่มันคือการโชว์ศักยภาพทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าที่สุด และความพร้อมในการสนับสนุนพันธมิตรอย่างไทย ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเทพๆที่เราเห็น คือการส่งสัญญาณว่าในภูมิภาคนี้พี่ใหญ่ยังคงยืนหนึ่งเรื่องเทคโนโลยีทางการรบและโลจิสติกส์ครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ